เอะอยากรู้จังเลยว่าที่บางใหญ่เนี่ยจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะ
อ้าวสวัสดีครับมาทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ เออพอดีว่าพลอยจะมาเที่ยวที่บางใหญ่อะค่ะแต่ว่าพลอยไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีอะค่ะท่านช่วยแนะนำให้พลอยหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวลุงผู้ว่าว่างพอดีเลยเพิ่งเลิกงานเดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดอยากไปไหม
อยากไปค่ะ
เป็นวัดที่มีสามเจดีย์สามพระนครนะครับมีสวนทุเรียนที่เป็นสวนทุเรียนการทำแบบโบราณ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสวนดอกไม้ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดของนนทบุรี
อืม
นะครับดูเสร็จเราหิวเราไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ค่ะ
ดีไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาซึ่งเป็น signature
ค่ะ
ของที่บางใหญ่
น่าสนใจมากๆเลยนะคะดีใจจังเลยที่วันนี้ท่านว่างพอดีแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านมาเป็นผู้นำเที่ยวเองเลย
นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปเที่ยวต่างๆเราไปไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ค่ะได้เลยค่ะ
นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบางใหญ่พอดี
ค่ะ
นะครับน้องพลอยพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคไปเชิญฮะ จังหวัดนนทบุรีนับว่าเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงแหล่งหนึ่งในการปลูกทุเรียนซึ่งแสดงถึงการที่รู้จักเผยแพร่ของทุเรียนในนนทบุรีเป็นอย่างดีทำให้นนทบุรีกลายเป็นแหล่งขายทุเรียนที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศเนื่องจากทุเรียนนนทบุรีมีเนื้อละเอียดนุ่มรสชาติดีและสวนทุเรียนซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการยกร่องสวนเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังการระบายน้ำที่ดีนิยมปลูกกันแบบสลับฟันปลาและจะเลือกเกี่ยวผลที่สมบูรณ์เท่านั้นจึงทำให้เนื้อทุเรียนที่ได้มาจากทุเรียนนนทบุรีมีความละเอียดเนื้อหนาและรสชาติดีทำให้นนทบุรีมีราคาสูงและเป็นที่ต้องการของตลาดนำรายได้มาสู่ชุมชนและจังหวัดนนทบุรีปีละหลายร้อยล้านบาทซึ่งนนทบุรีได้มีการผลิตทุเรียนออกในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี
โหหนูทานทุเรียนมาตั้งนานเพิ่งจะมารู้ประวัติของทุเรียนก็วันนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่านนทบุรีเนี่ยเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่ขึ้นชื่อของประเทศเลย
ค่ะ
นะครับและเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพดีมากๆ
ค่ะ
แถมราคาแพงด้วย
อืมค่ะจากประวัติที่หนูฟังมาเนี่ยทำให้หนูเข้าใจความเป็นมาของคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีเลยค่ะที่ว่าพระตำหนักสง่างามลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผาวัดเก่านามระบือเลื่องลือทุเรียนนนท์งามน่ายนสู่ราชการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญสำคัญอีกหลายแห่ง สนใจจะไปดูไหม
สนใจมากๆค่ะ
ไปเราไปดูกัน
ไปค่ะ
ก็คือวัดเสาธงหิน เดิมชื่อวัดสัก เหตุเพราะมีต้นสักมาก เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา วัสดุต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างก็ทำมาจากอิฐก้อนใหญ่ เหมือนกับอิฐที่ใช้ในการสร้างวัดในสมัยอยุธยา เครื่องประดับตกแต่งอุโบสถก็ใช้เครื่องถ้วยชามสมัยเก่า ซึ่งเป็นเครื่องประดับทั้งหน้าบันและด้านหน้าและด้านหลัง ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เสด็จนำทัพผ่านมาทางวัดนี้และหยุดพักทัพณที่วัดแห่งนี้เพื่อเอาแรงและรวบรวมกำลังพลจากที่ต่างๆเพื่อออกรบ และได้มีรับสั่งให้ปักธงประจำทัพของพระองค์ลงบนกองทรายณวัดแห่งนี้ หลังจากได้รับชัยชนะ พระองค์ก็ได้กลับมาทำการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเสาธงหิน และยังมีวัดที่อยู่ใกล้ๆอีกก็คือวัดลาดประคองธรรมเป็นวัดที่สวยงามมากมีเจดีย์สามนครไว้ในที่เดียวกันก็คือเจดีย์นครพนมเจดีย์พระปฐมเจดีย์เจดีย์พระภูเขาทองพระนครศรีอยุธยาเดิมขาดการทำนุบำรุงจึงมีสภาพทรุดโทรมไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาจนชาวบ้านเรียกว่าวัดค้างคาวต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้บูรณะพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองและเปลี่ยนชื่อเสียใหม่เป็นวัดลาดประคองธรรมภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อโตซัมปอกง
โอ้โฮเป็นวัดที่สวยแล้วก็สงบมากๆเลยนะคะ อย่างนี้หนูก็ไม่ต้องเดินทางไปที่ไกลๆเพื่อสักการะเจดีย์ทั้งสามแล้วสินะคะ เพราะว่าที่เนี่ยรวมไว้ทั้งหมดแล้ว
ใช่แล้วนะครับแล้วหิวหรือยัง
เริ่มหิวแล้วค่ะ
นะเราไปทานอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตห้อยขานะครับ
ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
ได้ไปเชิญครับ
ค่ะ
น้องพลอยครับร้านนี้เรียกว่าร้านปิ่นโตห้อยขานะครับขาเราห้อยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อยู่ติดวัดต้นเชือกคลองที่เราอยู่นี่เรียกว่าคลองบางใหญ่ นะครับ หิวหรือยัง
อยู่แล้วค่ะ
เอาสั่งเลยอร่อยทุกอย่าง
เออขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ
โอ้โห
น้ำกระเจี๊ยบครับ เอ้ยติดเก๊กฮวยครับผมครับ
น้ำเก๊กฮวยเป็นน้ำกระเจี๊ยบไปแล้ว
ต้มยำบะหมี่แห้ง
โอ้ขอบคุณครับน่าทานทุกอย่างเลยเอาเลือกอยากทานอะไรครับ
อันไหนก็ได้ค่ะ
โอเค
โหที่นี่ใช้ชามเป็นปิ่นโตด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ก็ถึงชื่อร้านปิ่นโตห้อยขานะครับอย่าลืมเครื่องมือนะ
ได้ ขออนุญาตนะคะ
จ้าขอบคุณจ้า
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
อืมสั่งทานเยอะๆครับ
ขนม
นี่เป็นจุดเด่นของร้านนี้เลยนะนอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆบรรยากาศดีแล้วเรายังสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยครับ อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นะ อยากทานขนมหวานไหม
อยากค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปทานกาแฟที่ร้านพนาสม
อืมค่ะ
สนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
นะ มีเค้กด้วยทานกาแฟหรือทานชา
เออทานชาค่ะ
ไม่ทานกาแฟนะ
ไม่ทานค่ะ
โอเคมีชาทานด้วย
ค่ะ
ไปพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค สนุกไหมครับ
โหสนุกมากเลยค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆในอำเภอบางใหญ่ด้วยค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ย คือพนาสมคาเฟ่นะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นสุดรอยต่อระหว่างบางใหญ่กับบางกรวยนะครับแต่มีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะเลยที่นนทบุรีนะครับที่บางใหญ่แห่งนี้นะครับก็คือ
อืม อืมค่ะ
ที่ไอสวน สวน ต้นไม้ดอกไม้
อืม
นะครับที่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของนนทบุรีนะครับมีตลาดน้ำบางคูรัด
อืม
นะครับเคยไปไหม
เออยังไม่เคยไปเลยค่ะ
ตลาดน้ำเนี่ยเป็นเป็น signature ของนนทบุรีเลย
ค่ะ
นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นตลาดน้ำมากมายแต่ที่แถบบริเวณนี้ตลาดน้ำบางคูรัดรัดนะฮะถือว่าขึ้นชื่อที่สุดนะครับแล้วก็โดดเด่นมากนะครับอยากจะดูต้นไม้กลับไปที่บ้านหน่อยไหม
อืม เออไว้ไว้ว่างๆจะไปดูค่ะ
โอเค และนอกเหนือจากที่ผู้ว่าพาไปวันนี้ที่อำเภอบางใหญ่ยังมีแหล่งซื้อขายพันไม้ดอกไม้และกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนนทบุรีเส้นถนนกาญจนาภิเษกและที่เที่ยวอีกที่หนึ่งคือตลาดน้ำบางคูรัด ที่จะเปิดให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้า เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่ผมอยากให้ไปเที่ยวชมกันบรรยากาศดั้งเดิมของเมืองเมืองนนทบุรี เป็นไงสนุกไหม
โหวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆในอำเภอบางใหญ่หลายที่เลยค่ะ
ครับก็ที่นี่ที่เรานั่งอยู่คือพนาสมคาเฟ่นะครับเป็นพื้นที่สุดรอยต่อระหว่างบางใหญ่กับบางกรวยนะครับลุงผู้ว่านะอยากให้เราจริงๆมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะ อยากให้เราชวนเพื่อนๆมานะครับยังมีสวน ดอกไม้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดของนนทบุรีอยู่ในพื้นที่บางใหญ่แห่งนี้นะครับแล้วก็มีตลาดน้ำบางคูรัด นะครับซึ่งเป็น signature ของนนทบุรีเหมือนกันนะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคชวนเพื่อนๆไปด้วยกันนะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าที่อำเภอบางใหญ่เนี่ยเดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะจะมาโดยรถส่วนตัวรถโดยสารประจำทางแถมยังมีรถไฟฟ้าตัดผ่านอีกด้วยนะคะไว้ยังไงเนี่ยพลอยจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่อย่างแน่นอนค่ะและสุดท้ายนี้พลอยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามาให้มาให้ความรู้แล้วก็นำพลอยเที่ยววันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ครับโอเคขอบคุณครับ